อัปเดตนักแบดมินตันไทยที่เข้าร่วมแข่งขันรายการ โยเน็กซ์ไทเปโอเพ่น 2025 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันอังคารที่ 6 ถึงวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ที่กรุงไทเปสาธารณรัฐจีน หรือประเทศไต้หวัน ซึ่งเป็นรายการแข่งขันระดับ BWF World Tour Super 300 ชิงเงินรางวัลรวม 240,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 7,900,000 บาท ประเภทชายเดี่ยว ชอนฮอกจิน มืออันดับ 42 ของโลกจากเกาหลีใต้ จะพบกับกันกันตพลหวังเจริญ มืออันดับ 41 ของโลก ประเภทชายเดี่ยว อิคคิว พนิชพลธีรรัศกุล มืออันดับ 49 ของโลก จะพบกับโคทากาฮาซิ มืออันดับ 45 ของโลกจากญี่ปุ่น ประเภทหญิงเดี่ยวรอบคัดเลือก ลียู่ส่วน มืออันดับ 105 ของโลกจากจีนไทเป จะพบกับมินนี่ธมนวันนิธิอิทธิไกร มืออันดับ 84 ของโลก ประเภทหญิงเดี่ยวรอบคัดเลือก พิงค์พิชามนโอภาสนิพัฒน์ มืออันดับ 79 ของโลก จะพบกับอิชารานีบารัว มืออันดับ 80 ของโลกจากอินเดีย ประเภทหญิงเดี่ยว หลินเซียงถี มือวางอันดับ 6 ของรายการและมืออันดับ 31 ของโลกจากจีนไทเป จะพบกับแครอทพรพิชาเชกีวงศ์ มืออันดับ 36 ของโลก ประเภทหญิงคู่ เซียมิเยน จับคู่กับหลี่จือชิง คู่อันดับ 172 ของโลกจากจีนไทเป จะพบกับมุกออนิชาจงสถาพรพันธ์ จับคู่กับแอนฟิล สุกริตาสุวชัย คู่อันดับ 30 ของโลก ประเภทหญิงคู่ หยานเฟยเฉิน จับคู่กับเหลียงชิงซัน คู่อันดับ 79 ของโลกจากจีนไทเป จะพบกับฟ้าพิชามนพัชรพิสุทธิ์ศิลป์ จับคู่กับเนียนันพัฒน์สุกลัด คู่อันดับ 88 ของโลก ประเภทคู่ผสมรอบคัดเลือก หวงจุ้ยส่วน จับคู่กับซุงยีส่วน คู่อันดับ 357 ของโลกจากจีนไทเป จะพบกับเอ็มสุภัคจอมเกาะ จับคู่กับมุกปอนิชาจงสถาพรพันธ์ และประเภทคู่ผสม ช้างโคจิ จับคู่กับหลินจียุน จากจีนไทเป จะพบกับโนเอลภูวนัทหอบลือกิจ จับคู่กับปอป้อทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย วันและเวลาการแข่งขันสามารถติดตามการอัปเดตได้ในโปรแกรมการแข่งขันประจำวันของทางช่องในวิดีโอต่อๆไป ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเราในทุกช่องทาง ขอบคุณที่รับชมครับ